สวัสดีทุกคนครับ นี่ก็เป็นเครื่อง iPhone 11 มาอาการช็อตนะครับ หลังจากที่เราแยกบอร์ดแล้ว นะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันจะมีบอร์ดอยู่สองชุด ชุดแรกเราสามารถวัดได้ที่เขี้ยวแบตเตอรี่นะครับอ่ะเราก็จะมาวัดตั้งมิเตอร์เออตั้งสาย supply นะครับที่สามโวลต์หรือสี่โวลต์ก็ได้ครับ เอาสายดำจิ้ม ground นะครับ หรือบน ไอ ซี แนน นะครับ แล้วเราก็มาวัดจุดนี้ นะครับ จุดบนนี่คือไฟบวกนะครับอ่ะมาดูกันช้าๆชัดๆทุกคน เนี่ย จุดบนนี่คือไฟบวกนะครับ ถ้าเราแตะแบบนี้ แล้ว supply มันไม่ตีขึ้น นะครับ นั่นหมายถึงว่า บอร์ดชุดบนนี้ ไม่ช็อตนะครับ นี่ แล้วก็เอาออกไปเลยทุกคน มันก็จะเหลือบอร์ดชุดล่าง นะครับ บอร์ดชุดล่าง วิธีการจิ้ม นะครับ ไฟ วี ซี ซี main หรือไฟอะไรก็แล้วแต่ จิ้มที่ตรงหัว C ตัวนี้นะครับ นี่ตรงหัว C ตัวนี้หรือจุดอื่นก็ได้นะครับ นี่นี่นี่หัว C ตัวนี้ นะครับ อ่าให้ดูกันอีกครั้งนะครับนี่ ถ้าเราเอา สาย supply สายดำแตะ ground นะครับบน ไอ ซี เนี่ย แล้วเราจิ้มตรง หัว C ตัวนี้เนี่ย นะครับ มันก็จะเกิดความร้อนเกิดขึ้น พอเกิดความร้อนเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่าเราจะหาตัวช็อตได้ง่าย นะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาตัวช็อต เอ่อ ด้วยวิธีการ ใช้ทินเนอร์นะครับ อ่าทินเนอร์ เอาทินเนอร์โปะไปเลยครับนี่โดยมากแล้วรุ่นนี้มันจะช็อต บริเวณนี้ นะครับ อ่าแล้วเราก็จิ้มตามสูตรนะครับ เรามาดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ อ่านั่นหมายถึงว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยตัวนี้มันมันทนความร้อนไม่อยู่ นะครับ คือ C มันรั่วหรือว่า ไอ ซี มันช็อตนะครับ เห็นไหมครับ มันทนความร้อนไม่อยู่ พอมันทนความร้อนไม่อยู่ เราป้อนไฟเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยา นะครับ เกิดทุภาษาใต้ก็เรียกมันทุ หรือ C มันมันมันเก็บไฟไม่อยู่แล้ว นะครับ มันก็จะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่เราสันนิษฐานเบื้องต้น C ตัวนี้ มีปัญหานะครับ เราลองจิ้มไปที่ C มันดู เห็นไหมครับพอจิ้มที่หัว C มันเนี่ยมันก็ช็อตเหมือนกันนะครับนี่เดือดปุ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 ดเลยเห็นไหมครับ อ่าจิ้มตรงนี้มันก็จะไปเดือดตรงนั้น นะครับนั่นแสดงว่า C ตัวนี้ มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไม่ C ตัวนี้ก็ไอ C ตัวนี้เลยครับนี่ แต่แน่นอนครับ อาการของเครื่องตัวนี้ก็คือ C ตัวนี้ไปเกิด นะครับ iPhone สิบเอ็ด C ตัวนี้ชอบช็อตมากๆนี่ดูให้ดีนะครับดูบนบอร์ดให้ดีเดี๋ยวผมจะให้ดูบนบอร์ด นะครับมันจะเป็นบอร์ดชุดล่าง นะครับบอร์ดชุดล่างถ้าตั้งตรงแบบนี้มันอยู่บน บนหัว ไอ ซี เลยตัวเดียวโดดๆเลย นะครับดีด C ตัวนี้ออกหรือถ้าใคร มีใส่ได้ก็ใส่ให้มัน นะครับมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ ชี้จุดให้แล้วนะครับถ้าจิ้มตัวนี้ แล้วตัวนี้ร้อน นะครับลองดูกันอีกทีนะ ใช้ทินเนอร์นะครับทินเนอร์ปาดลงไป นะครับที่จริงแล้วใช้ทินเนอร์ปาดให้ทั่วเลยนะครับนี่นี่อาบไปเลย แล้วก็ใช้สาย supply ตั้งที่ ground แล้วก็จิ้มที่หัว C เห็นไหมครับนี่คือปฏิกิริยาของมัน นะครับถ้าเราจี้ไว้นานเนี่ย C ตัวนี้จะแดงเลย นะครับ ส่วน ถ้าเป็น C ตัวอื่นหรือ ไอ ซี ตัวอื่นก็ใช้วิธีนี้ครับ จิ้มที่ตรงนี้เข้าไปมันก็จะเดือดปุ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 ดแต่เราก็ต้องหาอีกว่ามันไปเดือดส่วนไหน ประมาณนี้นะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า นะครับวันนี้เอาไปก่อน iPhone สิบเอ็ด สวัสดีครับ